เอาก่อนอื่นเรามาดูสูตรในการสร้างช่วงความเชื่อมั่นค่าเฉลี่ยของประชากรกับค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง มีโอกาสที่มันจะแตกต่างกันในส่วนที่แตกต่างกันหรือความเรียกว่าเป็นความคลาดเคลื่อนในที่นี้เราจะเห็นว่าค่ามิวก็คือ x bar บวกลบกับความคลาดเคลื่อนหรือ error เขียนใหม่นะ error คือ x bar ลบมิวเราทราบว่า x bar มีการแจกแจงเป็นปกติ x bar ก็สามารถที่จะทำเป็นปกติมาตรฐานได้ หรือทำเป็น z ได้ในการคำนวณที่จะเปลี่ยน x bar เป็น z ก็คือ z เท่ากับ x bar ลบมิวส่วนด้วย sigma ส่วน root n แล้วเราก็จัดรูปใหม่ครับเอา sigma ส่วน root n นี่ขึ้นมาคูณกับ z ก็จะได้ z คูณกับ sigma ส่วน root n เท่ากับ x bar ลบมิวเราจะเห็นว่า x bar ลบมิวก็คือ error เพราะฉะนั้น z คูณกับ sigma ส่วน root n ก็คือ error เหมือนกัน จากที่เราตั้งต้นที่แรกบอกว่า mu คือ x bar บวกลบ error เราเขียนใหม่เป็น mu คือ x bar บวกลบคูณกับ sigma ส่วน root n ก็จะเป็นสมการที่ใช้ในการประมาณค่าเนื่องจากว่าในการสร้างช่วงความเชื่อมั่นบริเวณที่อยู่นอกช่วงนั้นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะประมาณผิดกำหนดให้เป็นอัลฟาแบ่งออกเป็นสองส่วนแต่ละข้างก็จะเป็นอัลฟาส่วนสองเพราะฉะนั้นค่า z ที่กำหนดตรงนั้นก็จะเรียกว่าเป็น z อัลฟาส่วนพื้นที่ตรงนี้คือ z อัลฟาส่วนสองด้านซ้ายมือก็จะเป็นลบ z อัลฟาส่วนสองเพราะฉะนั้นเวลาเราแทนลงไปในสูตรก็จะเป็น z ที่เห็นนั่นก็คือ z อัลฟาส่วนสองสรุปเราจะได้สูตรเป็นมิวเท่ากับ x bar บวกลบ z อัลฟาส่วนสองคูณซิกมาส่วน root n